ไหว้ฟ้าดิน ไหว้บิดามารดา แตงที่บีบให้สุก ไม่หวาน แต่งงานกับคุณชาย ชีวิตนี้ของคุณจะดีไหม เสร็จแล้ว เสร็จแล้ว คู่สามีภรรยาไหว้กัน ฉันจะไม่ไหว้ คุณชายคนที่สอง ซิปกางเกงคุณเปิดอยู่ อะ เสร็จพิธี คุณหลอกฉัน อย่าเพิ่งดีใจนะ ก็แค่ไหว้กันเท่านั้น ตราบใดที่ยังไม่ได้จดทะเบียนสมรส คุณชายจะเป็นโสดตลอดไป คุณจะไม่มีวันเข้าบ้านตระกูลหลู่อีก ขึ้นเตียงคุณชายไม่ได้ ลูกชายตัวใหญ่จัง มองให้ชัดเจน ใบทะเบียนสมรสที่เพิ่งออก
结婚证。
โอ้ย กระตุ้นแรงเกินไป เร็ว โทรหาคุณหมอเฉิน ให้ฉันลองดูหน่อยเถอะ แม่ มีเข็มเงินไหม อาการหมดสติของสามี แทงเข็มเดียวก็หาย ไม่มีเข็มเงิน เข็มเย็บผ้า ได้ไหม ก็ได้ ฉันจะไปเอา อาการหมดสติแบบนี้ ต้องใช้เลือดจากนิ้ว10ก็จะฟื้นขึ้นมา แค่เพียง จะมีอาการเจ็บนิดหน่อย แต่สามีได้หมดสติไปแล้ว คิดว่าควรจะไม่มีความรู้สึก ที่บ้าน มีแค่นี้แหละ นี่มันก็อยากเกินไปหน่อยนะ ไม่เป็นไรจ้าที่รัก พวกเรานะ ก็เอาม้าตายมารักษาเป็นม้าชีวิต เจ็บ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  ผู้หญิงคนนี้ ดันมาจริงๆ นี่ทำไมยังไม่ตื่นอีก
没醒吗？
ดูสามีตอนนี้สิ คงต้องใช้เวลาสักพักกว่าจะตื่น ไม่ดีกว่าหรือถ้าจะพาเขากลับห้องก่อน
将他扶回房间。
ลูกสะใภ้ ถ้าเจ้าหนูตัวนี้กล้ารังแกเธอในอนาคต แม่จะจัดการเขาให้เธอ การได้แต่งงานกับสามีเป็นโชคดีของลูกสะใภ้
儿媳的福分。
เด็กดีที่ใจดีและอ่อนโยนแบบนี้ ทำไมถึงได้แต่งงานกับฉัน ลูกชายคนนี้ช่างน่ารำคาญ นี่คือฉันกับพ่อของเธอ เป็นของขวัญต้อนรับเธอ เงินแค่นี้ อย่ารู้สึกว่าน้อยไปนะ ลูกสะใภ้ ขอบคุณพ่อแม่ ไม่ดีแล้ว คุณชายคนที่สองหนีออกทางหน้าต่างแล้ว อะไรนะ ไล่ตามเขากลับมา ครั้งนี้ฉันจะทำให้ขาของเขาหัก ให้ฉันไปเถอะ
让我去吧。
เธอไปคนเดียวเถอะ จะเสียเปรียบ กรุณาให้พ่อแม่สบายใจ ลูกสะใภ้ต้องนำสามีกลับมาอย่างปลอดภัย อาจง เฮ พาคนไปด้วย ต้องรับประกันความปลอดภัยของคุณนาย ครับคุณ สามีจ๋า ถ้าลูกสะใภ้เห็นลูกชายของเรา เจ้าหนูขี้เกียจคนนั้น คงไม่โกรธจนอยากหย่าหรอกนะ ถ้าเป็นแบบนั้นจริง งั้นก็ให้ลูกชายไปและลูกสะใภ้อยู่ เราไม่รู้สึกเสียดายหรอกเหรอที่ไม่ได้มีลูกสาวสักคน ไอเดียนี้ดี อ่ะ ช่วยประคองหน่อย ลูกเกอร์ นี่คุณแย่งคนส่งอาหารมา หรือคนส่งอาหารแย่งคุณมา พูดจาแบบไหน ลูกเกอร์จะถูกแย่งได้ยังไง ฉันเห็นว่าลูกเกอร์แย่งคนส่งอาหาร ไม่ใช่ว่าพวกคุณสองคนไม่มีวันจบ เจ้าหนูแค่ถูกผู้เฒ่าจับไปแต่งงานเท่านั้น แต่งงาน ไม่ใช่ลูกเกอร์ คุณแต่งจริงเหรอ ฉันเห็นว่านี่คือโชคชะตา หนีไปยังไงก็หนีไม่พ้น นี่มันอะไรกันเนี่ย นี่ถือว่าเป็นโชคชะตาแล้วกัน นั่นก็เป็นกรรมเวรเหมือนกัน งานแต่งงานนี้ต้องเลิก จะไม่ใช่เหรอ มาหาเร็วขนาดนี้เลยเหรอ ในที่สุดก็เจอคุณแล้ว คุณ พวกคุณมาที่นี่ได้ยังไง ลู่หยง ดูเหมือนว่าคุณจะมีความสัมพันธ์กับลู่เอ๋อเซียว เงินที่คุณเป็นหนี้ฉันควรจะคืนได้แล้วใช่ไหม นี่เป็นเรื่องของฉัน ไม่เกี่ยวกับพวกเขา หยงจือ พ่อคุณเล่นการพนันใช่ไหม อีกครั้ง อีกแล้วที่โยนหนี้มาให้คุณ ลูเกอร์ เปยหมิง พวกคุณรีบไปเถอะ เรื่องนี้ฉันสามารถแก้ไขเองได้ ลู่หยง พ่อคุณเป็นหนี้เรามากถึง5 ล้าน แค่คุณจะเอาอะไรคืน ชัดเจนว่ามีแค่50,000 ทำไมถึงกลายเป็น5 ล้านได้ มองให้ชัดเจน รวมทั้งเงินต้นและดอกเบี้ย 5 ล้าน นั่นถือว่าคุณได้เปรียบแล้ว ลูกต้องชดใช้หนี้ของพ่อ ถ้าจ่ายเงินคืนไม่ได้ ฉันก็จะไปขอเงินจากแม่คุณ คุณอย่าไปหามา แม่ฉันมีปัญหาเรื่องหัวใจ ถ้าพวกคุณกล้าไปทำให้เธอเจ็บ ฉันจะไม่ปล่อยพวกคุณไปแน่นอน อย่ารีบ พ่อของฉันเป็นทนายความ ถ้าพวกคุณกล้าทำเรื่องผิดกฎหมาย ฉันจะให้พ่อฉันจับพวกคุณทั้งหมด คุณชายสู่ ใครไม่รู้บ้าง คุณอยู่ที่บ้านสู่ ก็แค่เป็นขยะ คุณไปบอกพ่อคุณสิ ดูสิว่าพ่อคุณจะคิดยังไง คุณจะไล่คุณออกจากบ้านสู่ไหม คุณอะพูดมากทำไม ยังจ่ายเงินไม่ได้ งั้นก็ตัดขาไปก่อนเลย รอเดี๋ยว แค่5 ล้านเองไม่ใช่เหรอ ฉันจะจ่ายแทนเขา โอ้ย นี่ไม่ใช่คุณหลู่อีเหรอ ทำไม ช่วงนี้เปลี่ยนไปส่งอาหารเหรอ พูดอะไรไร้สาระ เอาเงินมาแล้วรีบไป เอาฉันไปจำกัด ดี ยอดเงินในบัตรของคุณไม่เพียงพอ พี่ มันใช้ไม่ได้ มันเป็นไปไม่ได้ ยอดเงินในบัตรของคุณไม่เพียงพอ คุณหลูจุนจือ คุณกล้าหยอกฉันเหรอ แกตายแล้ว กล้าหลอกฉัน แค่ต้องการให้ฉันกลับไปกับเขาเหรอ เป็นไปไม่ได้ พี่หลู พวกคุณรีบไปเถอะ ฉันไม่อยากทำให้พวกคุณเดือดร้อน พูดอะไรอยู่ พวกเราคือพี่น้อง จะทิ้งคุณได้ยังไง ใช่เลย นี่มันจริงจังเรื่องความรักความผูกพันจริงๆ ถ้าอย่างนั้นก็แบบนี้ละกัน แล้วพ่อของหลัวหยงล่ะ คือเงินที่ยืมจากฉันเพื่อเล่นพนัน ถ้าไม่ พวกคุณมาลองเดิมพันกับฉันดูไหม เงินนี้ก็ถือว่าชดเชยแล้วกัน เป็นไงบ้าง แล้วถ้าฝ่ายแพ้ล่ะ ถ้าแพ้ 5 ล้าน ไม่สามารถขาดแม้แต่บาทเดียว ทำอะไรอยู่ ห่างจากฉันหน่อย ไปให้พ้น หยุดเดี๋ยวนี้ ปล่อยพวกเขา ฉันจะมาประลองกับคุณ สาวน้อย คุณอาจจะไม่รู้ ผลที่ตามมาจากการแพ้ ใครแพ้ใครชนะ ต้องลองแข่งกันถึงจะรู้ คุณมีความสัมพันธ์กับพวกเขาอย่างไร ทำไมต้องออกหน้าแทนพวกเขา เขาคือคนของฉัน ฉัน คนของคุณ ถูกต้อง ไม่ใช่ คุณรอสักครู่ ฉันเมื่อไหร่ จะเป็นคนของคุณได้ยังไง ฉันรู้จักคุณไหม ฉันเห็นคุณอยู่ใต้หน้ากาก คุณก็หน้าหนาเหมือนกันนะ งั้น คุณต้องการเป็นคนของเขาใช่ไหม งั้นฉันก็ยังเป็นคนของคุณอยู่ดี
乖，
เชื่อฟัง เชื่อฟังจริงๆ
真乖。
สาวน้อย คุณพูดว่าจะเล่นอะไร กันไม่ให้แพ้ในภายหลัง บอกว่าฉันรังแกคุณ ก็อันนี้แหละ
我们
พวกเรา ผู้ที่มีแต้มต่ำกว่าจะชนะ
点数小者为胜。
สาวสวย คุณอาจจะไม่รู้ใช่ไหม ฉันเบี้ยวกบ การเล่นลูกเต๋านี่เป็นทักษะพิเศษ ฉันแนะนำให้คุณเปลี่ยนเป็นอันอื่นเถอะ กันไว้ดีกว่า เดี๋ยวจะเสียหน้ามากเกินไป ก็เขานั่นแหละ ดี งั้นเรามา 3 เกมชนะ 2 เกม
好，
ดี
我没问题。
ฉันไม่มีปัญหา รอสักครู่ คุณไม่เขย่ามากกว่านี้หน่อยเหรอ เขย่า3 ครั้งก็พอ มีความแตกต่างอะไรไหม ไม่มีความแตกต่างอะไรเหรอ ดูท่าทางที่สงบและมั่นใจนี้สิ บางทีเขาอาจจะเป็นมือโปรจริงๆ ฉันก็คิดอย่างนั้น สาวน้อย ยืนยันแล้ว งั้นฉันจะเริ่มแล้วนะเชิญ
请。
3 1 2 3 6 จุด พวกเราบิ้วกดจริงๆเก่งมาก คุณมั่นใจไหม น่าเสียดายจริงๆ ไม่เอา สู้กับพวกเขาเลย ลูกกดดูเร็ว บิ้วกบ รอบนี้ เราแพ้ นี่เป็นไปไม่ได้ กลับชนะได้ แค่โชคดีเท่านั้น สาวน้อย โชคดีจังนะ แต่รอบที่สองจะไม่ง่ายขนาดนั้น ให้คุณชนะ รอดูเถอะ รอบนี้ให้คุณเริ่มก่อน เราจะชนะแล้ว พวกคุณอย่าดีใจเร็วเกินไปนะ เสาหลัก นั่นคือจุดหนึ่ง เราชนะแล้ว ตอนนี้แต่ละฝ่ายชนะหนึ่งรอบ รอบถัดไปคือรอบตัดสิน ถ้าฉันแพ้อีกล่ะก็จะไม่แพ้ สาวสวย ฉันบอกแล้ว สองรอบแรกเป็นแค่เรา ให้คุณ บิวโก ยังไม่ได้ใช้ ทักษะที่เขาถนัดล่ะ จริงเหรอ งั้นวันนี้ฉันต้องขอเรียนรู้จริงๆ ถึงตาคุณแล้ว นี่ก็ยังไม่ได้เขย่าเลย เสร็จแล้ว เราน่าจะแพ้แล้ว สาวสวย นี่ก็ยอมแพ้แล้ว ยังไม่รู้แพ้ชนะ ใครแพ้ใครชนะยังไม่แน่ ไม่ยอมแพ้ง่ายๆ งั้น ฉันจะให้พวกคุณได้เห็น แตกแล้ว บิวโก งั้นนี่คือไม่มี คุณแพ้ ลูกเต๋านี่จะแตกได้ยังไง คุณโกงคุณลงมือ คุณโกง แพ้ก็คือแพ้ ถ้าทั้งสองคนไม่อยากไป ก็อยู่ที่นี่กันเถอะ ลูโก เราควรทำยังไงดี ลูโกขอโทษ ทั้งหมดเป็นเพราะฉัน แบบนี้ ฉันจะลากพวกเขา คุณพาเธอไปด้วย ไปที่บ้านหลู่ หาใครมาช่วยฉัน ลูสองนายน้อย อย่าคิดจะหนีล่ะ อันนี้ พวกคุณแพ้แล้วนะ ใครบอกว่าฉันแพ้ หวงกงจือ ฉันอยากถามคุณ ถ้ารอบนี้ คะแนนของเราตรงกัน นับว่าใครชนะ ถ้าสามารถเหมือนกับฉันได้ ถึงคุณจะชนะ ดี งั้นวันนี้ฉันจะให้คุณเห็น ใครเป็นผู้ชนะที่แท้จริง